สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Dmax นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเป็นตัวสูง ใส่ไปล้อ Te สามสิบเจ็ด กว้างเก้า ออฟศูนย์นะครับตัวนี้เป็นงานไทย B Sport เลยนะครับผมรัดด้วยยาง Dcenti สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับเดิมๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูระยะนะครับว่าความสูงเดิมเนี่ย จากล้อถึงซุ้มเท่าไหร่นะครับ ให้ดูรอบคันโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือนะครับสอดด้านหลังนะครับ จะดูว่ามันกี่นิ้วนะเดี๋ยวลองดู นี่คือความสูงด้านหลังนะครับ ห้านิ้วมือกับอีกประมาณ สามนิ้วก็อยู่ประมาณแปดนิ้วมือนะครับข้างหลังนะครับจะเป็นประมาณนี้ อ่านี่คือทรงหลังนะครับเดี๋ยวมาดูทรงล้อหน้านะครับ ล้อหน้าตัวนี้โอเค เดี๋ยวผมจะเอามือสอดเข้าไปนะครับ ห้านิ้วมือกับอีกประมาณสองก็ข้างหลังประมาณแปดนิ้วมือ ข้างหน้าอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดนิ้วมือนะครับข้างหน้าจะเตี้ยกว่านะครับ ล้อสเปคนี้ไม่ล้นนะ ล้อไม่ล้นนะครับเดี๋ยวพาชม อ่าดู ถ้าถามว่าล้นก็ได้อะล้นยางครับล้อไม่ล้นแต่ล้อล้อมันจะอยู่ข้างในนะครับ แต่ยางตัวนี้มันยาง Dcenti มันอ้วนมากๆอยู่แล้วนะครับ ตัวยางล้นออกมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แต่ตัวล้อมันถูกอยู่ข้างในนะเห็นไหม โอเค ตำรวจไม่จับนะตัวสูงไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเรียกนะครับไม่ค่อยโดนเรียกเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นล้องาน B Sport นะครับเป็นงานไทยซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นตัวหยอดแดงสีเข้มนะครับ ในรูปมันอาจจะไม่เข้มนะ ไม่เป็นไรตัวจริงสวยมากนะครับตัวนี้เทียบแท้เลยนะครับสีเนี่ย ไปดูล้อต่อดีกว่านะครับใกล้ๆเลย เรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ Te สามสิบเจ็ด กว้างเก้า ออฟศูนย์นะครับรัดด้วยยางสองหกห้า Dcenti นะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปด ไปดูล้อใกล้ๆนี้ครับ ตัวล้อจะเป็น Te สามสิบเจ็ด สี น้ำตาลยิงทรายนะครับเป็นสีออกโทน น้ำตาลไหม้นะครับน้ำตาลไหม้นะครับโทนน้ำตาลไหม้นะครับ จะมีเลเซอร์แดงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวขอบนะครับตัวก้านกับตัวขอบนะ คือสีเดียวกันเลยนะครับไม่มีไดนะครับตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ แข็งแรงใช้งานได้สบายๆไม่ต้องป้องกันสีลอกหรืออะไรเลยนะครับใช้งานไปเลย หมาเยี่ยวก็ยังช่วยได้เยอะนะครับเพราะมันเป็นสีด้านนะมันเป็นสีด้านยิงทรายแล้วนะครับ ตัวปั๊มค่อนข้างที่จะครบทุกจุดนะอ่าดูปั๊มนะครับ ก็ครบทุกจุดแหละ ปั๊มครบทุกจุดนะครับ ดุมก็จะมีความลึกสวยนะครับโค้งมนสวยๆนะครับ มีความลึกอยู่ประมาณต้องมีนิ้วกว่านะครับก้านนี่เป็นก้านยกเลยนะ เป็นก้านยกสเต็ป ล้อแท้เลยนะครับ ขอบตรงนี้จะเป็นมิติสองชั้นนะครับมันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คิ้วนะคิ้วชั้นที่หนึ่งกับคิ้วชั้นที่สองนะครับ ถ้าเป็นล้อตัวงานไดสีตรงนี้จะโล่งนะครับตรงนี้จะแบบเพียวๆลงไปเลยนะครับ ตัวยางจะเป็น Godzilla นะครับ Dcenti Godzilla สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ลายยางก็จะเป็นลาย Sport Racing นะครับปลาหมึกปะ อ่าแต่ยางตัวนี้นะครับจะไม่มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะจะมีแค่ ความอ้วนของมันนะครับแต่จะไม่มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ เห็นไหม rim guard มันจะเข้าไปอยู่ข้างในล้อเลยนะล้อมันจะออกมานะครับแต่ยังดีที่ความอ้วนของล้อมันป้องกันล้อไว้ให้นะครับแต่ถามว่าถ้าขูดฟุตบาทก็โดนอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะปลอดจะรอดนะยังไงมันขูดอยู่แล้วนะ โอเค ไปดูตัวรถต่อนะครับ ก็จบกันไปนะครับกับตัว All New ตัวสูง หนึ่งจุดเก้า ป่ะ คันนี้นะครับก็ จบในงบประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง สามหมื่น นะครับ ถึง สามหมื่น นะครับแล้วก็ turn ล้อเดิมได้นะครับ turn ล้อแต่งก็ได้เช่นกันนะครับ ล้อไทยยางไทย ราคาไม่เกิน สามหมื่น จบแน่นอนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ